สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาเจอกันในบรรยากาศแบบ เช้าๆอากาศโคตรสบายเลยครับ เหมาะกับการซ้อมประตูมากนะครับ ก็คอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับเกี่ยวกับการซ้อมผู้รักษาประตูนะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะ มีปัญหาเรื่องการซ้อมผู้รักษาประตูนะครับโดยเรามีแค่ตัวเราคนเดียวนะครับหรือว่ามีเพื่อนแต่เพื่อนไม่มาซ้อมด้วยนะครับ ก็จะทำยังไงดีจะซ้อมไงดีในเมื่อมีแค่เราคนเดียว เราจะซ้อมประตูยังไง ในวันนี้นะครับผมจะมา บอกเทคนิคหรือว่ามาแนะนำเทคนิคการซ้อมประตู คนเดียวนะครับผมซ้อมง่ายๆเราไม่ต้องง้อใครครับเราซ้อมด้วยตัวเราเอง โดยการซ้อมหรือว่าเทคนิคการซ้อมหรือว่าหลักสูตรการซ้อมผู้รักษาประตูอันนี้นะครับ คือผมได้คิดค้นขึ้นมาเอง แล้วก็ไปดู ใน YouTube บ้างครับ ไปดูในข้อมูลใน Google ฐานอินเทอร์เน็ตบ้างครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆให้ท่านผู้ชมได้ ชมแล้วก็ได้เอานำไปใช้ดูนะครับโอเค แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย มันจะมีเทคนิคอะไรบ้าง หรือว่ามันจะมีขั้นตอนการทำอะไร แบบไหนบ้างครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำไปกันเลย โอเคผมวิธีแรกนะครับ ให้เราหา สิ่งของหรือว่าอะไรสักอย่างก็ได้ที่มันแข็งแรงแล้วก็ สามารถรับแรงกระแทกได้นะครับ ก็คือเราจะหา สิ่งหนึ่งอย่างผมเนี่ยผมหาท่อนะครับเนี่ยคือท่อนะครับ คือผมจะเอามา เป็นอุปกรณ์ในการซ้อมผู้รักษาประตูของเราครับ หรืออย่างบางคนนะครับหาล้อรถหรือว่าตาข่ายหรือว่ากำแพงก็ได้นะครับผมใช้ได้เหมือนกันครับโอเคเดี๋ยวเรามาใส่ถุงมือกัน ซึ่งเทคนิคแบบนี้ก็เป็นเทคนิคบ้านๆครับโดยไม่ต้องมีอุปกรณ์หรูหราอะไรครับ บางคนมีตังค์หน่อยก็ไปหาซื้อตาข่ายหรือว่าซื้ออุปกรณ์ที่มันมีราคาแพงก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีงบนะครับ คือไม่มีงบนะครับเราก็ใช้วัสดุทางบ้าน
อาจารย์ทวีนะครับหรือว่าพ่อทวี
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มซ้อมกันเลย
แม่กลมสีลาสไลด์พ่อครอบครัวนี่ก็เงิน100 บาท
นี่นะครับ
แม่สบายโซ
การวางตัวนะครับ การวางตัวท่าแรกนะครับ เราจะนั่งคล้ายๆกับนั่งพับเพียบแล้วก็ยืดขาออกไปนะครับ และเราก็จะโยนบอลไปหาสิ่งของที่เราเตรียมมานะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดู
ครับวันนี้ จะลุ้นคำนะครับแต่เขาหนึ่ง จะลุ้นคำคงเลี้ยงนะครับเขาหนึ่งถุงเงิน60 บาท ผมพอ สมจิตนะครับพอสมจิต สาธุครอบครัวนี่ก็เงิน100 บาทนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับที่ร่วมทานร่วมบริจาคบุญคุณเขาในครั้งนี้นะครับ ครับสำหรับเรามีลูกหลานจะ คงสิมีรถแจ้งหรือว่า
ผม ก็เทคนิคการซ้อมประตูแบบคนเดียวก็จะมีประมาณนี้ครับท่าแรกนะครับเราก็สลับข้างไปมาเอานะครับก็คือ น้ำหนักการโยนบอลเนี่ยก็คือตามใจ ทุกคนเลยนะครับจะ โยนแรง เขาเรียกว่าอะไรแรงสะท้อนเนี่ยมันก็จะกลับมาแรงนะครับ ถ้าเราโยน แต่ผมอยากให้ลองโยน เบาๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปแรง เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนท่า อย่างนี้นะครับ โอเคผมก็จะ ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใคร คิดว่าเทคนิคแบบนี้ก็ ถ้ามันดีนะครับก็สามารถเอาไปใช้ ในการซ้อมแบบประจำวันได้นะครับก็คือ เป็นวิธีบ้านๆนะครับก็ไม่ได้ หรูหราอะไรนะครับไม่ได้มีราคาอะไร แต่ยังไม่หมดนะครับคือมันยังมีอีกเยอะนะครับกับการเทคนิคการซ้อมผู้รักษาประตูแบบคนเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดู ทั้งหมดนะครับโอเคนี่คือท่าแรก ก็เทคนิคต่อไปก็ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูครับก็เหมือนกับท่าแรกเลยนะครับแค่เปลี่ยน การยืนตัวนะครับนี่นะครับ โอเค ทำแบบนี้นะครับ โอเคผมก็ถ้าฝึกซ้อมท่านี้นะครับเราจะฝึกซ้อมการ อุ้มบอลเข้าซองนะครับซึ่งท่าแรกผมลืมบอกไปท่าแรกเป็นการฝึกรับลูกเรียบนะครับ ก็ถ้าไม่มีใครเตะให้เราหรือว่าฝึกให้เราเราก็ฝึกเองนะครับเรามาฝึกต่อดีกว่าไป โอเคผม ก็เทคนิคที่2ก็จะมีประมาณนี้นะครับกับ การ ซ้อมรับเข้าซองนะครับผมก็ ถ้าเราไม่มีคนโยนให้เราก็ทำแบบนี้ได้นะครับซึ่ง มันก็อาจจะไม่ดีหรือว่า เห็นผลได้ดีเหมือนกับ เรา ซ้อมกับโค้ชหรือว่าซ้อมอะไรแต่ว่า มันก็พอใช้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อเทคนิคที่3เลยเทคนิคต่อไปก็เป็นการ
พ่อม่วงสุรินทร์ พร้อมครอบครัว
จะเรียกว่าไงดี
เงิน100 บาท
ก็เหมือนกับพุ่งเซฟแล้วล่ะครับ
แม่น้อยอ่อนอภัย
คือ
พร้อมครอบครัว
มันจะมีวิธี
เงิน 100 บาท
ฝึกยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป
พ่อคำพันธ์ก้อยยิ้มพร้อมครอบครัวเข้าหนึ่งถุงเงิน200 บาท พ่อบุญชีฮักอุดมพร้อมครอบครัว เข้าหนึ่งถุงเงิน100 บาท แม่ยุพาพิโย พร้อมครอบครัวเงิน100 บาท นายวีรยุทธ์มีจุฬา พร้อมครอบครัวเงิน100 บาท พ่อสมเพชร จันทุทัศน์ พร้อมครอบครัว เงิน150 บาท แม่คำเบาพันพักดี พร้อมครอบครัว เข้าหนึ่งถุงเงิน110 บาท
ก็จะมีประมาณนี้นะกับการ
นายวิษณุ คุณปฐม
ฝึกพุ่งรับนะครับฉบับคนเดียว
พร้อมครอบครัว เข้าหนึ่งถุง
ก็คือคลิปนี้นะครับ
100 บาท พ่อสมัยไชยบุญมา
ผมจะฝึก ผู้รักษาประตูแบบคนเดียวโดยจะเน้นท่าพุ่งรับนะครับ
พ่อ
พอคลิปต่อไปผมก็จะแบบ
แสง พร้อมครอบครัว
เทคนิคการก้าวรับนะครับผมแล้วก็เทคนิคการบินนะครับก็
100 บาท
เลื่อนขั้นไปเรื่อยขั้นไปเรื่อยแต่ว่าคลิปแรกเราขอ แค่เซิร์ฟๆก่อนนะครับ
พ่ออุทัยพาพงษ์
โอเค
พร้อมครอบครัว
เดี๋ยวเราไป
เข้าหนึ่งถุงเงิน 100พ่อสวีวงละคร
ต่อกันเลยครับ
พร้อมครอบครัว เงิน100เงิน200 บาท แม่ประเทียนทิพย์สำลักเนตร แผงแก้วพร้อมครอบครัวเงิน100 บาท พ่อคำบาง ทุ่มวง พร้อมครอบครัวเข้าหนึ่งถุงของเงินเข้ามิม
ครับผมการฝึกผู้รักษาประตูแบบ
แม่บวน ตองสินลำ
คนเดียวนะ แล้วก็
พร้อมครอบครัวเงิน 100 บาท
ถ้าบอลไปไกลแล้วก็ได้เป็นนำเองนะครับผม แต่ว่าก็ดีนะครับเป็นการออกกำลังกายในตัวด้วยนะครับ
พ่อณัฐกรนาเทพพร้อมครอบครัวเงิน100 บาท แม่วงจิตสอนเต็มพร้อมครอบครัวเงิน100 บาท ພໍ່ຕວນ ກັນຫາວຽງ ພ້ອມຄອບຄົວ ພໍ່ນິດ ພອນອະໄພ ພ້ອມຄອບຄົວ ເງິນ 150 บาท พ่อปัญญา เข้ามิ้น พร้อมครอบครัว ข้าวหนึ่งถุง เงิน 100
โอเคผม ก็เทคนิคการฝึกผู้รักษาประตูแบบคนเดียวนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะ ซึ่งจริงๆ มันมีเยอะนะครับ แต่ว่าคลิปมันจะยาวเกินนะครับผม ขอเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครคิดว่ามันดี มันมีประโยชน์นะครับ ก็สามารถนำไปปรับปรุงใช้กับชีวิตประจำวันของตัวเองได้นะครับ แล้วก็นำไปใช้ได้นะครับผม เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ที่ผมได้คิดค้นขึ้นมานะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ยังสามารถฝึกได้นะครับผม ซึ่งเป็นการฝึกแค่เบสิกนะครับผม โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็มันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปฝึกผู้รักษาประตูก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ